เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่สร้างสีสันให้กับซีรีส์ Coffee Prince เวอร์ชันไทยได้ไม่น้อยค่ะ กับหนุ่มบอสธนบัตร ซึ่งก็รับบทเป็นโด หรือว่าถ้าในเวอร์ชันเกาหลี ตัวละครนี้จะชื่อว่าจินฮาริม รับบทโดยคิมดงวุกค่ะ คาแรคเตอร์ในเรื่องนี้จะมีนิยามแสบซ่ากวน แต่เพื่อให้เข้ากับบอสมากที่สุดพี่ย้งเขาก็เลยปรับอายุของบทบาทตัวละครโดจากที่เพิ่งเรียนจบเป็นเด็กม.ปลายค่ะ
ก็ในเรื่อง Coffee Prince ถ้าเป็นเวอร์ชันไทยก็ชื่อว่าโดครับ เล่นเป็นน้องพี่แม็ก แต่ว่าถ้าต้นฉบับเนี่ยชื่อว่าจินฮาริม เป็นลูกพี่ลูกน้องกับตัวพระเอกอะครับ ก่อนที่จะเล่นก็เคยดูบ้างครับ แต่ไม่ได้ดูจริงจัง แต่ว่าพอได้เล่นแล้วเนี่ยครูย้งเขาก็สั่งให้ไปดูซีรีส์ครับผม character ของตัวละครที่บอสได้รับก็จะเป็นแบบเป็นเด็กที่แบบว่าซนๆนิดนึงแล้วก็เจ้าชู้เจ้าชู้ครับไอ้ซนๆก็เหมือนแต่เจ้าชู้ไม่เหมือนไม่เหมือนเจ้าชู้แต่ว่าปกติชีวิตจริงอาจจะไม่ได้คนแบบว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับก็เลยปรับครูย้งเขาก็เลยปรับบทลงมาให้อายุน้อยลงเพราะว่าถ้าตามต้นฉบับเนี่ยคือเรียนจบมหาลัยไปแล้ว แต่ว่าครูย้งเนี่ยปรับบทบอสให้เป็นเด็กมัธยมปลายที่กำลังจะเข้ามหาลัยครับ
นี่นะครับ หนุ่มบอสก็ยังทิ้งท้ายให้กับแฟน ๆ ที่รอชมซีรีส์ Coffee Prince เวอร์ชันไทยกันด้วยว่าที่สำคัญนะฮะ คุณอย่าไปเปรียบกับเวอร์ชันเกาหลีเขานะครับ
ค่ะ